Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือนกัน
คลิปนี้นะครับเรามาดูน้อง Optimus นะครับกับโปทับนะครับต้องบอกก่อนว่าโปทับเนี่ยนะครับเป็นคนที่ชอบ active ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นคือเราจะทำยังไงครับให้โปทับนะครับเขาจับจังหวะกับน้อง Optimus ได้นะครับให้มีการเชื่อเกิดขึ้นเจอกันครึ่งทางระหว่างคนที่ active มากๆครับโปทับนะครับกับน้อง Optimus นะครับที่ค่อนข้างจะชอบเล่นกับโปทับเหมือนกันนะครับเรามาเจอกันตรงกลางครับ เราจะมาสอนโปทับและน้อง Optimus ไปพร้อมๆกันครับว่าทำยังไงให้มันลด defense ครับไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ อันเนี้ยดูหางนะ หูอย่างเงี้ยต้องหูอย่างเงี้ยเก็บข้างคอใช่ แววตาต้องแบ๊วสังเกตว่าเมื่อกี้แววตาครับ มันจะดูแข็งมาถูกปะ แต่คราวนี้เรา <laughs> มันรัดไปนิดนึงแต่จริงๆมันต้องมีใช้เวลานิดนึง คือจริงๆเราจะใช้วิธีการเดินหรือ walk ในการปรับมัน แต่คราวนี้สิ่งที่ผมกลัวคือกลัวแม่งไม่กล้าขยับอะสิ แล้วเราจะทำอะไรกันต่อยาก เอางี้จับลองอย่างนี้ได้ปะคุณทับลองเดินไปถึงแค่ตรงที่นั่งเนี่ย
หืม
แล้วก็เดินกลับมา ไม่ต้องเรียกมันนะเดินลองเดินดูใจมันว่าอยากไปไหมเดินเลยเดิน
เอาเชือกไป
เดินจูงเฉยๆอ่ะ
จุงคุณจุงไปด้วยดิ
อ๋อนึกว่าจมไป
จุงไปด้วยผมอยากรู้ เห็นปะ
นั่นไง
นี่คืออาการด้ามไม่เป็นไร คุณทับค่อยๆเดิน อย่างนี้ให้มันความสูงเท่าไหร่มันแล้วคุณทับก็ไปเรื่อยค่อยๆจอห์นนี่วอลเกอร์ไปค่อยๆเคลื่อนที่ไปแต่ไม่ต้องแรงไม่ต้องเรียกด้วยเห็นปะนี่มันเลือกมันใช่มันเลือกที่จะฝืนตะกี้มันยังร่าเริงอยู่เลยไง
ฝืนอ่ะ
มองแต่พื้น
เอาอะไร
ลองดู นำครับนำหน้าแล้ว มาจับเวลากัน อีกนิดนึงผมกำลังจะบอกว่าถ้าสมมติมันมีอาการเลียเท้าอาการเกาอาการกัดหางเงี้ยมันคือความเครียดระแบบหนึ่ง แสดงว่าเราปฏิเสธเขาแล้วเขารู้สึกว่าทำไม่ได้แล้วเขากำลังปรับตัวนะครับ ผมว่าตูดตุงเดี๋ยวแม่งอื้อถ้าเดี๋ยวสักรอบสองรอบผมว่าเดี๋ยวอื้อหลุดตูดอะเครียด ตูดตุงนะ
นี่ก็เครียดเนี่ยโดนบังคับหรือให้เดินเนี่ย
โตเพื่อตัวคุณเองนะเนี่ย อดไม่ได้อยากจิบอยากจับหางมันใช่ไหม
เออจะ
เอานั้นนิดนึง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 ทนนิดนึงทนนิดนึงเอาให้มันยอมรับคุณก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วเดี๋ยวเราเล่นกันตามปกติแหละ
ตกมาเลยนี่
คุณทับยกขามันออกนะแม่งนั่งแล้ว โอเคเห็นแววตา
ไม่นั่งไกลแล้วกัน
ไม่เป็นไร
ถ้าดึงมานั่งไกลๆมันก็ยืน
ไอ้ถ้ามันอยู่โซนซ้ายนะครับแล้วนั่งกายปล่อยเขาเดี๋ยวเขาอ่ะเดี๋ยวเขาไว้ใจเดี๋ยวเขาขยับเข้ามาหาคุณเอง
มองละ
มันก็แอบมองมันแอบมองแต่แววตาที่มันมองอ่ะไม่ใช่แววตาแบบสู้นะอย่างเงี้ยไม่เอานะแววตาแบบด้านๆไม่เอานะต้องแววตาแบ๊วๆนะ เห็นไหมแอบมองเห็นไหมแล้วดูแววตาดิเหมือนเด็ก innocent ไหม ใสๆแต่ถ้าแบบตาจ้องเหมือนจะสู้เงี้ยไม่โอเคอ่ะนี่สังเกตนะผมชวนพี่เขาคุยนอกเรื่องนะผมก็สังเกตหมาไปนะ มันขยับไหม
ก็ขยับ
มิกมันขยับไหม ที่มิกมองอ่ะมันขยับไปจากตรงที่จุดที่เรา mark ไว้ไหม
นิดเดียว
นิดเดียวเนาะ
ถ้าหางเริ่มตก
ใช่ ผมพยายามชวนคุณทัพคุยนอกเรื่องเขาจะได้ลืมๆแล้วคราวนี้ผมจะไปแอบดูว่ามันทำอะไร แสดงว่าคุณทัพจบมาจากที่นู่นเลยครับจากอเมริกาปะ จบจากนอกไหม
ใช่
ใช่ไหม
จบแคนาดา
เอาแล้วเรื่องเคยคิดไปอยู่ตรงนู้นยาวๆเลยไหม
ก็อยู่มานานแล้วแล้วก็กลับมา
คือต้องเบื่อตรงนั้นแล้วสิ
ไม่ได้เบื่อพี่
มาทำกิจรับกิจการต่อ
ก็มีกิจการอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อต้องมาดู
เรียนที่นู่น นานเรียนหลายที่
on tour ครับ
ใช่ทำงานด้วยที่นู่น
ถ้าอยากดูคลิปเยอะๆนะครับ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยให้เป็นกำลังใจกด Subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆ มันๆ ฝึกหมาสนุกๆกันต่อไปครับ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?